เราเป็นวันแรกเราเรากล้าทะลุตรงนั้นล่ะ วันแรกที่เราเป็น อืมเราเป็นสมาธิวันแรกเรากล้าทะลุตรงนี้ล่ะมันอะไรนักหนาเนี่ยมันอะไรมันอะไรจะเอาจริงเอาจังกับมันแล้ววันนี้ เด็ดเดียวกับมันแล้วนิสัยเรานิสัยนักเลงอยู่แล้วจะเอาจริงเอาจังกับมัน ได้อุบายเหมือนเหมือนว่าท่านยื่นเม็ดอะไรสักอย่างหนึ่ง ถามท่านก็ไม่บอกนี่เป็นอุบายขึ้นมาตอนนั้นนะ ถามท่านก็ไม่บอกอยากรู้ไปไปกล้าไปเพาะกล้าขึ้นมาเอง ไอ้เราก็ไปเพาะขึ้นมาปั๊บกำลังผลิใบนิดหนึ่ง ไม่ไหวก็ถอนทิ้ง ก็เลยไม่ได้คำตอบ ทุกวันไม่ได้คำตอบสักวัน เราบวชอยู่เดือนกว่าตอนนั้นอ่ะไม่ไหวแล้วรับไม่ได้บวชเดือนกว่านั้นอ่ะรับไม่ได้แล้วเอาจริงเอาจังขึ้นมาทันที มันจะเป็นอะไรให้เป็นวันนี้จะเอาจริง นะมุทะลุขึ้นมานะนักศึกษานักเลงมุทะลุขึ้นมา มัน ช่วงนั้นประมาณเราบวชเราบวชสิบสองมิถุนาประมาณสิงหา คงไม่เกินสิงหาช่วงช่วงต้นสิงหาช่วงนั้นล่ะ แล้วอยู่ในอยู่จังหวัดอุดรหน้าฝนสิงหามันร้อนมันอบอ้าวถ้าฝนไม่ตก กุฏิข้างใน มันไม่มีมุ้งลวดในสมัยนั้น กุฏิมิดชิด ไม่มียุงรบกวนแต่มันร้อน ออกมาข้างนอกมันยุง มีลมโกรกอยู่มันยุงเขานี่เอาเอาอะไรตัดสินใจระหว่างยุงกับ ระหว่างยุงกับร้อน มันเอายุง <laughs> มันเอายุงนะ ต้องต้องเอาอะไรสักอย่างจะไม่เอาไม่ได้เพราะวันนี้จะเอาจริงนี่ นะเห็นไหมล่ะออกมาข้างนอกนั่งอยู่ข้างนอก เอายุงก็ยุงเอายอมรับว่าเอายุง นั่งก็ บริกรรมธรรมดาที่เคยทำนั่นแหละ ยุงมันก็ไม่ได้สนใจว่าพระวันเนรแล้วเขาเนี่ย มาธุระทำธุระของมันเลยล่ะ มันได้กลิ่น มันก็คันตอนแรกก็คันคันเจ็บเจ็บธรรมดา นี่แหละนิสัยนักเลงนิสัยเอาจริงเอาจังเปลื้องผ้าเลยเนี่ย ถอดผ้าอังสะให้เลย มันอย่างนั้นนะนิสัยบ้าบิ่น มุทะลุบ้าบิ่น มาเองนี่ออกมาหายุงว่าเองเนี่ยตะกี้นี่จำได้อยู่ ว่าเอายุงพอยุงมาจะกลัวมันไม่กลัวนะซัดเลย ไม่ได้เปลือยกายให้คนเห็นนี่อยู่ในที่ลับบังกลางคืนอยู่กุฏิคนเดียวนี่เนาะ ไม่ได้ไม่ได้อุจจาตาเนี่ย แต่ยุงมันก็ยังไม่สงสารอยู่ดีเนี่ย มันไม่ได้คันได้เจ็บมันร้อนทั้งตัวเขานี่ มันร้อนทั้งตัวเลยนะเพราะมันคงมาก ว่ามันหน้าหน้านั้นน่ะหน้าสิงหาที่ที่อุดรน่ะ อำเภอเมืองอุดรมันก็อากาศยุงอากาศโคกเนี่ย วัดป่าวัดโคก หนักเลยล่ะนี่เห็นไหมเพราะอยากรู้ว่าต้นอะไรนั่นแหละ แต่จิตไม่ปล่อยคำบริกรรมนะ เราดูลมหายใจเข้าออกเข้าออกแล้วพุทเข้าโทออกนั่นนี่สิ่งที่เราถนัด จากนั้นมันก็ร้อนทั้งตัว ร้อนทั้งตัวเลยล่ะเป็นอนุสติอย่างดี ช่วงนั้นล่ะหัวเรียวหัวต่อช่วงนั้นล่ะ สิ่งที่มันร้อนๆล่ะกลายมันกลายเป็นกลายเป็นเด่นกว่าสิ่งที่เรายึดตอนแรกลมหายใจตอนแรกพุทโธตอนแรกเลยเลยเลยแพ้แพ้แพ้ตัวนี้ แพ้ความร้อนในในความรู้สึกนั่นแหละก็มันใช้อารมณ์เดียวกันเนี่ย ความร้อนซึ่งยุงกัดไม่ใช่เจ็บไม่ใช่คันแล้วมันร้อนทั้งตัว มันร้อนทั้งตัวแล้ว ไม่รู้จุดไหนเป็นจุดไหนแต่มันร้อนทั้งตัวแต่ไม่ถอยเนี่ย เนี่ยนิสัยมุทะลุเอาจริงเอาจังมาก จากนั้นมันจิตค่อยรวมเข้ารวมเข้าไม่เคยเห็นเนี่ยไม่เคยเป็น รวมเข้ารวมเข้ากลายเป็นอุปจารสมาธิ เข้าออกเข้าออกซึ่งเป็นนิสัยของเราเป็นนิมิต เป็นนิสัยเป็นนิมิต เห็นทั้งแต่ว่า